คะ น่ารักมากๆเลย เด็กๆเห็นที่ กล่องที่อยู่ตรงข้างหน้าเด็กๆไหม เห็นไหมคะ อันนี้คืออะไรคะที่ ดินน้ำมัน เอ๊ะคุณครูฟ้าเอาดินน้ำมันมาให้เด็กๆทำอะไรวันนี้ เอามาปั้น สัปดาห์นี้เราจะปั้นกันเรื่องต้นไม้ที่รัก เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นต้นไม้ไหมลูก ต้นไม้เด็กๆเคยเรียนแล้วใช่ไหมเด็กๆได้เรียนแล้วใช่ไหมว่าต้นไม้มีส่วนประกอบเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีราก มีอะไรอีก มีลำต้น มี ใบ มีอะไรอีก มีกิ่ง มีอะไรอีก ใบไม้ไปแล้ว มีกิ่ง มีอะไรอีก เอาใครตอบได้ มีกิ่งแล้ว มีอะไรอีก มีใบไม้แล้ว มีอะไรอีก มีดอก มีอะไรอีก เอาของแป้งกดสีแดงเลย
ถูกแล้วค่ะ
เห็นไหมมีงา องค์ประกอบของช้างมีหาง สวยไหมคะ สวยเนี่ยคือช้าง อ้าวโฆษณามา ต่อไปเด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ คิดว่าอะไรคะ
เขาอยู่ในน้ำค่ะ เขาอยู่ในน้ำ เห็นไหมเขาอยู่ในน้ำเขาไม่อยู่
ดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวการปั้นดินน้ำมันของพวกผมครับ
ปั้นอะไรบ้างคะลูก
มี หมูเด้งแล้วก็
ไหนหมูเด้งอยู่ไหน หยิบมาให้ครูดูหน่อยได้ไหมไหนหมูเด้งอ่ะ
หมูเด้งอยู่ตรงนี้
อ๋อ อันนี้หมูอันหนูปั้นสวนสัตว์อะไรอ่ะ
ปั้น สวนสัตว์เขาเขียว
เขาเขียว อ๋อ หมูเด้งเขาอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวใช่ไหมครับมีอะไรบ้างนอกจากหมูเด้ง มีหมูเด้งอย่างเดียวหรอ
แล้วก็มี
หมูเด้งนี่คือหมูใช่ไหม เอาหมูเด้งคือตัวอะไร
คือฮิปโปแคระ
อ๋อฮิปโปแคระอ้าวไหนต่อต่ออ้าวเล่าต่อ
แล้วก็มีกรงงู
ไหน
กรง
กรงงูโอ้ขอดูหน่อย โอ้ กรงงูแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
แล้วก็มีที่พักของผู้คนด้วย
มีที่พักด้วยอาคารที่เขากินข้าวกันน่ะเหรอลูก
ใช่
อ๋ออ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็มีบ่อน้ำของหมูเด้ง
ไหนบ่อน้ำหมูเด้งอยู่ไหน อ๋ออันนั้นเนี่ยหมูเด้งลงอาบน้ำทำยังไงหมูเด้งอาบน้ำอ่ะ
เดินมาแล้วก็
อ๋อ
ลง
อ่ะแล้วตัวนั้นน่ะตัวอะไรอ่ะ
แม่ของหมูเด้ง
แม่หมูเด้งแม่หมูเด้งชื่ออะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ว่ามันอยู่ในข่าว
อยู่ในข่าวใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่าหนูถ้ากลับไปดูข่าวแล้วจะรู้ไหมครับ
ครับ
แล้วพ่อหมูเด้งชื่ออะไร นอกจากหมูเด้งนะสวนสัตว์เขาเขียวมีอะไรอีกคะ
มีอาหารของหมูเด้ง
อาหารของหมูเด้งคืออะไร
ผัก
ผักใช่ไหมคะอ๋อมีอะไรอีกไหม ปั้นอะไรอีกไหมไปดูแค่หมูเด้งอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วก็มีที่เดินเล่นของหมูเด้งมีที่กินข้าวของหมูเด้งด้วย
อ๋อที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือหมูเด้งใช่ไหมคะอ้าวเพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากๆเลย